ของดีย่านห้วยขวางนะครับที่ Hk Villa Resort นะครับก็ตามชื่อเลยเนอะจากคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปหาดูกันได้เลยนะที่ผมพาสาวจีนไปปิดดีลที่นั่นนะครับผมอ่ะก็อันเนี้ยเราก็กลับมาอีกรอบหนึ่งจากวันนั้นที่เราเห็นสาวนะเดินเข้าไปเข้ามาอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยกลับมาลองนะครับผมก็คือ Eden นะครับผม Secret Spa นะครับผมวันนี้ผมก็มาเที่ยงๆหน่อยนะครับคือใครไม่รู้แบบผมปะนะนะครับคือถ้าพวกเนี้ยขอรอบแรกนะครับถ้าไปช่วงดึกๆเย็นๆเราจะกลายเป็นรอบที่สามรอบที่สี่เออมันก็จะแบบคนละอารมณ์กันนะเออเข้าใจปะกินข้าวเสร็จปุ๊บตื่นมาปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จัดไปเลยนะครับผม เอ็น ดี ยู หนึ่งเม็ดนะครับผมก่อนออกไปนะครับจะได้ฟิตฟิตฟินฟินนะครับอยู่ทำกิจกรรมให้ครบชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างงี้นะครับผมไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยแม่งชั่วโมงครึ่งแค่สามนาทีหรือสามสิบวินาทีเสร็จนะครับผมใครเป็นแบบเนี้ยนะครับต้องลองตัวนี้นะ เอ็น ดี ยู นะครับผมอ่ะโอเคก็ที่เดิมเลยนะครับผม Hk Villa นะครับผมส่วนใครจะไปดูรูปนะครับก็ลอง search นะครับก่อนไปที่ Eden Secret Spa เนอะจากเว็บในตำนานนะครับผมอย่างกระปู้นะครับกระปู้ครับนะครับผมเออได้เลยนะหรือจะ add เข้าของใน Hk Villa เนี่ยนะครับก็ได้คือที่นี่เนี่ยเขาจะไม่มีหน้าร้านนะครับเหมือนร้านทั่วๆไปเนอะนะครับที่จะมีแบบพนักงานเดินวนออกมาให้ดูนะครับแต่ก็อย่างที่ผมคุยที่แชทนะครับคือเขาก็บอกว่าตรงปกนะครับแล้วผมก็เห็นแล้วคือแบบเอ้ยโอเคคือยังไงกูไปกูไม่หล่นแน่นอนนะครับเพราะว่ากูเห็นแล้วนะครับผมให้ดูในรีสอร์ทแล้วกันเนอะนะครับผมคือรีสอร์ทเนี่ยเขาเพิ่งทำใหม่นะครับแล้วตอนนี้ก็ไปตอนกลางวันนะครับผมปลอดคนนะครับโล่งๆเลยนะครับผมบอกเลยนะว่ามุมกระจกมุมเนี่ยนะครับแม่งเหมาะนะครับรู้กันนะเหมาะอะไรนะครับผมวันนี้ก็ห้องแค่นี้พอนะครับคือเรามาเที่ยวนะนะครับผมไม่ต้องไปอวดสาวนะครับก็ถือว่าแบบเฮ้ยของใหม่นะครับผมหมดทุกอย่างเลยในห้องนะครับทีเนี้ยพอพนักงานมาถึงนะครับแม่งเรียกสถานการณ์เลยนะครับเดี๋ยวเรียกภาษาบ้านๆเดี๋ยวแม่งปลิวอีกนะครับเอามาเป็นว่านะครับพอ พนักงานมานะครับเปิดไปปั๊บนะครับคือแดดแม่งส่องเข้าห้องนะครับเนี่ยใครโฟกัสจุดเดียวกับผมบ้างนะครับที่แสงส่องผ่านนะครับคือแว็บแรกนะครับมองหน้าแว็บต่อมากูมองอะไรนะครับผมทำไมแสงมันทะลุทะลวงอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยคือในหัวคิดแค่ว่าเฮ้ยใส่ไม่ใส่วะอะไรเนี่ยแค่นั้นเลยเนอะในหัวนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนอะอันนี้จะมีแบบทั้งตั้งใจถ่ายกับไม่ได้ตั้งใจถ่ายปนๆกันไปนะครับคือหลังจากเข้าห้องเนี่ยนะครับก็นั่งคุยนั่งทำความรู้จักกันก่อนก็ตามสไตล์เรานะครับก็อวดๆรูปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่ผู้หญิงชอบทำนะครับและคุยไปคุยมานะครับคือ
เชิญครับผม ไหนมีรูปปะล่ะ
มาเที่ยวอะครับเออคำหนึ่งเลยคืออย่าคิดมากนะครับพนักงานก็บอกว่าที่เนี่ยมีแซนด์วิชขายนะนะครับแซนด์วิชคืออะไรนะจะรู้กันเนอะนะครับเขาก็ถามว่าสนไหมนะครับผมพอบอกว่าแซนด์วิชเนี่ยนะครับเขาเอ่อน้องเขาบอกว่าแซนด์วิชเอ่ออันเนี้ยวัตถุดิบเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย
อ่ะไหนดูก่อนดูก่อน ขาขาเท่าเราปะ โอเค อ่ะไหนดูดูพี่ดูดิ โอเค เรียกเรียกมานี่คือต้องรอกี่นาทีครับ
สดมากนะครับไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมแบบเลสได้นะครับผมจะรออะไรแล้วแม่งกูก็บอกมาเลยสินะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพนักงานก็เดินไปเปลี่ยนชุดนะหลังจากที่เขานัดกันแล้วเขาก็เดินไปเปลี่ยนชุดนะครับแต่อันนี้นึกขึ้นได้คือรอบที่แล้วอ่ะแม่งกูยังแบบไม่ได้แบบลงจากุชี่เลยนะครับผมและเดี๋ยวมีแบบกินแซนด์วิชอีกเนอะนะครับผมงั้นก็บอกเขาว่าเฮ้ยโอเคเดี๋ยวขอย้ายห้องก่อนละกันนะครับผมอ่ะก็ตัดภาพนะครับผมมาอีกห้องเลยนะครับผมรอบที่แล้วนะครับผมถ่ายให้ดูตอนกลางคืนเนอะนะครับผมรอบนี้ก็ตอนกลางวันบ้างนะครับคือผมอะไปช่วงเที่ยงบ่ายโมงเนอะคือแบบเฮ้ยเอ้ยแม่งแม่งแสงแม่งก็เข้าสวยดีว่ะนะครับผมนี่แบบเอ่อพอบอกแบบชอบแบบถ่ายรูปอะนะครับแล้วพอแบบเริ่มสนิทกับน้องคนนั้นนะครับเราก็แบบว่าเฮ้ยก็กูเพิ่มเพิ่มแบบเพิ่มเพิ่มเงินเพิ่มค่าคอร์สแล้วนะครับผมแล้วก็น้องอีกคนนึงยังไม่มานะครับก็ entertain กูหน่อยนะครับผมก็ขอให้แบบเออเป็นนางแบบหน้ากล้องหน่อยแล้วก็เปิดรูปไปแล้วนะครับผมแต่อันเนี้ยนะครับจะบอกก่อนเลยนะว่าเรื่องถ่ายรูปอะครับคุยตรงๆไปเลยใครถ่ายได้ใครถ่ายไม่ได้นะครับอย่าไปแอบถ่ายแล้วก็เอามาลงนะแค่นั้นพอนะครับและแล้วก็มาถึงตอนที่พนักงานอีกคนนึงมานะครับเราก็แบบว่าเออเฮ้ยนี่แม่งชุดทำงานหรือว่าชุดที่แบบว่าทั้งคู่เพิ่งไปเที่ยวกันมาเมื่อคืนแล้วน้ำยังไม่อาบแล้วก็ออกแบบมาทำงานต่อเลยหรือเปล่าว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมเปิดประตูมานะครับก็แบบว่านะครับคือจะมีหนึ่งคนนะที่มาจากที่ผมเห็นวันนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ตามมาจากที่เห็นในรูปนะครับก็เรียกได้ว่าเฮ้ยโอเคอ่ะก็ตรงปกนะครับผมแต่ในรูปแบบว่าเหมือนจะตูมๆดันๆกว่าอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับหรือว่าว่าเอ้ยพอชุดว่ายังไงอะไรพวกนี้นะครับอ่ะทีนี้พอมานั่งคุยนะครับผมแล้วคุยดูเหมือน
ส่องหน่อยสิส่องหน่อยสิ อันนี้ตอนกลางวันนะเนี่ยทำไมชุด
friendly ทั้งคู่ครับบอกเลยแบบแม่งเพลินแน่ๆนะครับแล้วก็อยากอวดนะครับก็เลยขอทั้งสองคนเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปอวดแบบเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเออได้ไหมพอดีทำกลุ่มอยู่นะครับน่าจะช่วยแบบ
คือพอดีพี่ทำกลุ่มอยู่ใช่ป่ะเดี๋ยวตอนที่ เริ่ม เออเดี๋ยวขอแบบถ่าย
หาลูกค้าให้ทั้งสองคนนี้ได้นะครับผมแล้วผมก็แบบมีเช็คอีกนะครับเห็นไหมว่าแบบว่าเฮ้ยพูดตรงกันแบบว่าที่บอกว่าวัตถุดิบคนเนี้ย
รูปถ่ายอะไรพวกเนี้ยไปยั่วๆเพื่อนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวแบบเผื่อมีคน เอ่อสนใจมาอะไรเงี้ยได้แบบช่วยหาลูกค้าไปในตัวทำ
ทำแซนด์วิชเนี่ย นะครับแบบเพิ่งมาสดๆใหม่ๆไม่ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็พอเขาตอบตรงกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอเคไปกันเลยนะครับ
มานานหรือยังฮะ หนึ่งอาทิตย์ฮะหนึ่งอาทิตย์แล้วเห็นพี่เขาบอกว่าเคยทำงานคู่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยดูชุดนะคือแดดเมืองไทยแม่งแรงเนี่ยนะครับคิดดีไม่ได้เลยนะครับและเห็นได้ว่าน่าจะใหม่จริงนะครับคือแบบเนี่ยแย่งกันทำงานนะครับผมก็เต็มที่เลยนะนะครับผมรูปในห้องต่อจากนี้นะครับก็ตามที่ลงยั่วไปในกลุ่มนะนะครับผมลงในนี้เดี๋ยวมันจะบินนะครับผมอ่ะเสร็จปั๊บนะครับเราก็ได้เวลาแยกย้ายนะเดินลงมากลับนะครับผมตอนจะกลับเนี่ยนะครับผมคือเราก็มีประสบการณ์แล้วจากรอบที่แล้วว่าระวังหัวนะครับหัวรอบนี้หัวคงไม่ชนแน่ๆนะครับและน้องพนักงานก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับผมทางห้องด้านหลังเนี่ยจะมีห้องใหญ่สำหรับปาร์ตี้ด้วยนะครับแล้วก็ชี้ให้ดูอยู่มุมสุดนะครับผมแล้วผมก็เลยเดินมาดูนะพอมันอยู่มุมเนี่ยแม่งคิดดีไม่ได้เลยนะครับผมความคิดในหัวเนี่ยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าห้องนั้นเสร็จเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาความคิดในหัวเนี่ยนะครับออกมานะครับผมเป็นภาพความจริงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมละกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากตามรอยนะครับผมสองคนนี้ที่เห็นนะก็ที่นี่เลยนะครับผม Hk Villa นะครับผมรีสอร์ทนะครับห้วยขวางคือบอกเลยนะจากในรูปที่ผมไล่ๆดูจากที่เขาลงอ่ะน่าจะต้องมีกลับมาซ้ำประมาณสักสองรอบอะสามรอบอ่ะประมาณนี้จากการประเมินนะส่วนตอนเนี้ยถ้ามีเพื่อนสมาชิกคนไหนมาตามรอยแล้วครับแล้วเจอพนักงานที่ดีกว่า เอ่อไม่ดีกว่า ถ้าเจอพนักงานที่แบบน่ารักน่ารักตรงปกเนี่ยก็อย่าลืมลงในกลุ่มบอกผมด้วยนะครับ หรือทักมาบอกส่วนตัวก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ไปลองมาให้แล้วเอามาบอกกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะนะครับผมใครชอบก็ไปลองเลยนะครับ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มก็ ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ทั้ง Openchat และก็ Official Account